สวัสดีคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ ก็จะมาดูความคืบหน้า ของรูปปั้นนะครับ
อันนี้ก็จะเป็นโบรนะครับโบร
กับ โบสถ์ครับไม่มีอะไรคืบหน้า นี่ครับมีทั้งไทยจีนอังกฤษ บ้านทรงไทยนี่จีนครับอันนี้อังกฤษครับ มีครบทุกอย่าง และนี่คือความคืบหน้าของเรานั่นเองครับ ไปดูใกล้ๆกันหน่อยนะครับ
อ่านว่ายาลาไนกานะครับ
นี่ครับยาลาไนกาครับ
ถ้าใครอ่านไม่ออกนะครับ
แต่ผมมีข่าวดีมาบอกหนึ่งข่าว
อ่านว่า ยา ราไนกา
โอ้โห
ไอหมี
ผมมี
ไม่ไป
ป่ามันนิสัยไม่ดีมาก
ข่าวดี มาบอกอยู่หนึ่งข่าว คือสำนวนผมคิดได้ใหม่แล้วนะครับ คือ เห็นช้างขี้
ให้รีบตัก
ให้รีบตักครับ
อะไรกันเนี่ย ปัญญาอ่อนกัน
และสำนวนต่อไปคือ ขี่ช้าง
เหยียบตั๊กแตน
ใช่อย่างงี้ป่าวะ
ตอนนี้ คุณซิมนะครับกำลังเล่นแบบเผาเขาของเซียนหยัน หรือยารไนกาที่กำลังจับ อิโดอิดิชิเมโจไดของตัวเองนะครับ
นั่นคือ จับจูนั่นเองครับ
ยาลาไนกา
เขากำลังจีจี้ลงไปในแม่น้ำครับ
ขี้ไหลด้วยนะครับ โห จูดำเลยนะครับเนี่ย นะครับคือจู
หูขาดทันที
อันสั้นเหลือเกิน เดี๋ยวสั้นเกินไปละ พอคนไม่ก็
<laughs> มันจูยาวมาก
ยาวไปถึง
ไอ้สั้นไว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 ้
นี่อัดหลายตอนหรือเปล่าเนี่ย
สั้นไปนะคะ
ได้อัดไหมเนี่ย
คุณผู้ชม
เออ
ผมอ้าวเดี๋ยวผมจะขึ้นไปเดิน
จบ
เดี๋ยวผมจะขึ้นไปเดินตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูครับ
ไอ้เหยียบหำคนอื่นนิสัยไม่ดี
มันแหลกนะครับมันแหลกมาก
เหยียบหำคนอื่น หำดำ เหมือนท่านผู้นี้
แล้ว ลงไปดูน้ำเยี่ยวของเขานั่นเอง
โอเคจบแค่นี้กันนะ
ยังไม่จบ
จบแล้วเว้ย
อ้าว ไอ้เหี้ย
ไปดูกัน
คิดได้ไงเนี่ย
ไปดูกัน